เบิ่งพี่น้อง แข้งถ้วยสด ว้าย สวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่อีสานคนบ้านจานจ้ะพี่น้องจ้า มื้อนี้ก็ได้เมนูแซ่บๆ มาฝากพี่ฝากน้องคือเก่าจ้ะ ได้ตำคางหมึกยักษ์เด้อจ้ะพี่น้อง แซ่บๆ นัวๆ จ้ะ ผักกะมี ต้นหอมญี่ปุ่นพี่น้อง แล้วกะต้นอ่อนทานตะวันเนาะจ้ะพี่น้อง แกล้มด้วยขนมจีนจักหน่อยพี่น้อง มาแซ่บๆ นำกันจ้ะ ก่อนอื่นนะพี่น้อง ขอซดเบิ่งน้ำปลาร้า ปลาแดกนัวๆ เนาะพี่น้อง พี่น้อง นัวแฮง ขออนุญาตใส่มือเด้อพี่น้องจ๋า เบิ่งตอนใหญ่ๆ แซ่บพี่น้อง นัวแฮง เป๊ะเวอร์คือเก่าจ้ะ ข้าวปุ้นก็มีพี่น้อง ซดน้ำปลาร้านัวๆ เนาะพี่น้อง คำใหญ่ๆ จ้ะ แซ่บนัวแฮงพี่น้อง แซ่บจ้ะ มื้อนี้ก็มาพ้อพะนะ มาพ้อพี่พ้อน้องพี่น้อง ยามแลงคือเก่าจ้ะ พี่น้องเบิ่ง ขอข้าวปุ้น อีกจักหน่อยเนาะพี่น้อง เป็นเด็กเส้นอีหลีพี่น้องเอ้ย ขาดเส้นบ่ได้ ส่วนมากนี่ก็บ่ได้กินข้าวปุ้นเส้นสดเนาะพี่น้อง เบิ่ง เส้นข้าวปุ้นเพิ่นก็งามงามดอกพี่น้อง แซ่บนัวคือเก่าจ้ะ มาพ้อพี่พ้อน้องยามแลงคือเก่า น้ำปลาแดก น้ำปลาแดกนัวแฮงพี่น้อง ต้นหอมญี่ปุ่น แต่ฉุนดีพี่น้อง ฝนตก หัวแต่เซาพี่น้อง แดดออกจักหน่อยจ้ะมื้อนี้ ตำคางปลาหมึกพี่น้อง น้ำปลาแดกนัวๆ นะพี่น้อง ตำใส่ เข้าเนื้อ คางหมึก แซ่บแฮงจ้ะ เบิ่งพี่น้อง แข้งถ้วยซด ว้าย ว้ายพี่น้อง แซ่บ เกลี้ยงจานจ้ะ